สวัสดีครับ Banna Garage ครับ F แปดห้าศูนย์ นะครับ GSA นะ ก็ Adventure นะ สเปคก็จะเป็นถังใหญ่นะ <coughs> ก็คันเดิมนะที่เคยมาทำอันนี้เฮียไปแลกโช้คกับเพื่อนมา เพื่อนจะขายรถก็เลยสับของดีให้นะครับ ก็เป็น Andreani นะครับ แต่ปรากฏว่าไม่รู้ไปทำมีท่าไหนมา มันไม่นุ่ม มันไม่ดีเท่าที่ควรจะเป็น Andreani ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ คลาสแบบ middleweight ระหว่างสมมุติว่ามีนะ วาย เอส นะครับ Andreani แล้วก็เป็น Ohlins นะครับ เอาเท่าที่ผมเคยสัมผัสเท่าที่เคยทำนะครับ จริงๆแล้ว Cartridge ก็มีอยู่หลายเจ้านะครับ หลาย หลายยี่ห้อ อันนี้ว่า ในเมืองไทยที่มีตัวแทนชัดเจนนะครับ แล้วก็มีการรับประกันที่ค่อนข้างน่าเชื่อถือก็มีแค่สามแบรนด์นี้ ที่เหลือผมไม่นับนะ เราต้องชัวร์นะครับ น็อต บี เอ็ม ก็รูปดาวนะ เยอะแยะเต็มไปหมดเนี่ยอันนี้พามาดูนะ มาดูไปใส่อีท่าไหนมา ร้านไม่ได้ไข ไม่ได้ใส่น็อตมาให้เลยนะโบโบมาเลยไม่จะรู้ที่แรกผมนึกว่าผมตาลายที่ไปหยิบแว่นมาใส่แล้วเนี่ยไปใช้ส่องดูแล้วกันขยี้ตายทีหนึ่งก็ไปหยิบแว่นมาใส่ เนี่ยน็อตจริงๆมันจะเป็นแบบนี้นะครับ จะเงาเงา ฝั่งนี้นะครับก็ไม่ได้ไขใดๆมาเลยนะฮะเพราะว่า
อะไรว่าสวยนะคะ อะไรสวยอาค่า
น็อตนี้หลวมก๊อกมาเลยนะครับผมก็ไม่เข้าใจว่าเนี่ยมันมันยากตรงไหนนะฮะแค่เรา
ฉันจะไปอาฆาตอาอาฆาตอะไรก่อน มีคนไปนินทาฉัน
ใส่แล้วก็ไขให้ครบนะฮะนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงเสียเวลา
ในวงการราชการพร้อมกับกระทรวง มีคนไปนินทาฉันว่า
นะครับทำไปถ่ายรูปไปนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการเช็ค
ดรวนิดาคือใครเหรอ
ไปในตัวนะครับ ตอนสมัยผมฝึกงานนะครับผมฝึกกับระบบ
ดรวนิดาก็ค่ะหนึ่งในโซเชียลมีเดีย
ญี่ปุ่นนะครับ
ที่
ระบบญี่ปุ่นเนี่ยเขาเขาเจ๋งมากเลยนะ
ฟาดดาบคนในวงการอีก
เพราะว่า เขาให้เราทำไปทบทวนไป ก็มือใหม่ร้อนวิชานะครับ งานไม่เรียบร้อย นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงไม่จ้างลูกน้อง จ้างทำไมนะครับทำเองผมทำเรียบร้อยกว่าตั้งเยอะ ทุกๆครั้งที่เจอเรื่องเลวร้ายเรื่องไม่ดี ผมจะคิดถึงเรื่องดีๆนะ เพื่อให้มันแบบว่าอารมณ์มันมันมันไม่แย่ มันไม่ดิ่งมากไปกว่านี้ ทำงานแบบนี้นี่ผมเซ็งเลยนะครับ นี่คือเหตุผลที่ว่าจ่ายแล้วจบนะครับ คืออะไรก็ผมก็ไม่ได้บังคับนะ ใครอยากจะไปเสี่ยงใครเชื่อใจใครถูกจริตใครใครไม่ชอบขี้หน้าผมผมก็ไม่ได้บังคับนะครับเนี่ยเจองานแบบนี้ลืมไขน็อตอย่างเงี้ยแล้วคุณจะแล้วคุณจะขี่ยังไง คุณจะมั่นใจยังไงว่าปลอดภัย นะดีนะคาลิปปงคาลิปเปอร์มันยังไขมาแน่นนะน็อตเพลาล้อมยังไขมา มันไม่ไขมาในเรียบร้อย ก็โช้คหน้านะครับที่ไปติดตั้งมา ก็ไม่รู้ว่าไปติดร้านไหนก็มั่วดีลืมไขน็อตก็แย่แล้วนะครับทำชุดปรับชุดสปริงหายอีกนะครับทำให้ไม่สามารถที่จะปรับ rebound ได้ ก็อันเนี้ยเป็นการเป็นการรื้อ cartridge ก็เหมือนติดตั้งใหม่ ราคาค่าบริการไม่ใช่แค่ค่า setting แล้วนะครับ มันเป็นการติดตั้งในชุด cartridge ของ Andreani เนี่ยข้างในมันจะมีเข็มมีสปริงบางคนไม่รู้นะครับ ก็ไปเททิ้งลงอ่างก็เล็กนิดเดียวนะครับ ก็ทำให้ทำให้มันหายไปนะครับ แล้วนี่ใส่สปริงมาก็สลับไปสลับมานะมั่วซั่วสปริง Andreani ก็ต้องใส่กับ cartridge Andreani นะครับ อันนี้เขาไปใส่เป็นของเดิมติดรถของ F แปดห้าศูนย์ GSA นะฮะก็จะแข็งปรับ rebound compression ไม่ได้ ก็เลือกเอานะครับ งานพวกนี้อยู่ที่อยู่ที่เพื่อนๆนะครับบางคนบางคนไม่อยากจ่าย คือทุกคนแหละทุกคนไม่อยากจ่าย ไม่อยากจ่ายอะไรที่มัน มันดูราคาเหมือนสูงอะแต่ว่าบางครั้งอะของถูกมันก็ไม่ได้ว่ามันจะมีของดีหรอกนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยคือทำไม่เป็นอะมันก็เละแล้วล่ะนะทำของหายอีกนะครับ ไม่ได้ไขน็อตมาอีก ก็เดี๋ยวใช้ อะไหล่ของ Andreani นะครับดีเคยมีคนสั่งผมนะ แล้วก็ไม่มาเอานะครับ ผมก็ไม่ได้เก็บมัดจำด้วยนะ ผมนี่แม่งไม่เอาแล้วนะ ต่อไปนี้ใครสั่งอะไรผมผมเก็บตังค์หมดเลยนะครับ ไม่ต้องมาตีสนิทตีซีนะครับ ผมเคยคิดว่าเอ้ยไม่เป็นไรหรอกเขาลูกค้าเราเดี๋ยวเขาก็ต้องมาใส่ของมันต้องใช้นะปรากฏว่าผมสั่งมาถึงปุ๊บโทรไปตาม ปรากฏว่าอ๋อรถขายไปแล้วครับ ไม่ต้องใช้แล้วพี่พี่เอาไปขายคนอื่นเลยแล้วก็โอ้โหยอดมากเลยถ้าใครไม่อยากเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็ก็เลือกร้านดีๆนะครับ ร้านที่เขาติดตั้ง Andreani เป็นมีหลายร้านนะครับ สปริงก็ใช้เป็นของ Andreani นะครับ มันจะได้ match กันนะสปริงตัวนี้มีค่า K อยู่ที่ ห้าจุดห้า นิวตัน ก็มีความนุ่มนะครับ แล้วก็รับน้ำหนักรถได้ดีนะครับ สามารถที่จะลูดเนินได้นะครับ แบบแบบชิวๆนะครับ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าให้เพื่อนๆวิ่งใส่เนินนะครับ บางคนเนี่ย ติดโช้คติดอะไรมานี่ชอบลองของนะครับ วิ่งใส่เนินนะครับ วิ่งใส่หลุมนะครับ มันไม่ได้ทำได้ขนาดนั้นนะครับ แต่อันเนี้ย ตระกูล จี เอส เนี่ยคือระยะยุบมันเยอะนะครับ มันก็จะเก็บแรงสั่นสะเทือนได้ดีกว่าโช้คธรรมดานะครับ ถ้าเกิดคุณขี่ตระกูลแค่ V-Strom หรือว่า เอ็น เอ็กซ์ ห้าร้อย อะไรพวกเนี้ย ไม่ต้องขนาดนั้นนะครับ ต่อให้คุณไปใส่ชุด Cartridge ชุดอะไรมาก็มันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้ว้าว ก็ใช้ตามสมรรถนะนะครับ อยากจะ อยากจะนุ่มเหมือนพรมของแท้ก็ต้องตระกูล จี เอส GSA นะครับมาฝากไว้นะ อย่าคะนอง <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงนะก็ต้องมาซื้อค่าอะไหล่เพิ่ม เห็นหรือยังครับว่าการที่เราติดตั้งกับช่างที่ไม่มีความรู้ทำแล้วไม่จบเนี่ยมันบานปลายขนาดไหน แทนของที่แทนที่เทแบบว่าใส่ทีเดียวแล้วก็ติดตั้งครั้งเดียวแล้วก็ให้มันจบไปกลายเป็นไม่จบ ก็มาถึงการ setting น้ำมันนะครับ setting น้ำมันเราก็ต้องใช้น้ำมันให้มันตรงประเภทตรงเบอร์นะครับ ถ้าเราใช้ผิดเบอร์โช้คมันก็ไม่นุ่มนะครับ ปริมาณอะไรพวกนี้ แต่ละแต่ละแต่ละโมเดลเนี่ย ปริมาณไม่เท่ากันเลย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้อง มี Data Sheet ในการทำงานด้วย ไม่ใช่ว่านึกอยากจะใส่เท่าไหร่ก็ใส่มั่วซั่ว ว่าไงครับผู้ช่วยนายช่างใหญ่
ป๊าป๊าแล้วอ่ะ
อ้าวป้าป้าเลี้ยวลูก <laughs> สนุกสนานนะครับ ก็ จะได้ไม่เครียด เพ <laughs> ราะตอนนี้ผมเครียดมาก กลายเป็นว่างานที่ควรที่จะไม่มีอะไรแทนที่จะง่าย กลายเป็นไม่ง่ายซะแล้วนะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ เพราะว่าเราเราเป็น เราเป็นช่างด้านนี้มีมีเครื่องมือมี Data Sheet เราก็สามารถที่จะทำให้มันเอ่อสมบูรณ์ได้นะครับทำเสร็จก็จะนุ่มนวลนะครับ ใช้ น้ำมันเยอะมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นโช้คกระบอกใหญ่นะครับ แกนยาว ก็ setting ใหม่เรียบร้อยนะครับ ของเก่ามานี่แบบเลยว่ามั่วมากเหมือนได้ของดีมาแต่ว่าเรานี่เรา setting ใหม่เรียบร้อยนะครับน้ำมัน Ohlins นะครับ ปริมาณถูกต้องตามสเปคของโช้ครุ่น เอฟ แปด ห้า ศูนย์ ไปติดตั้งใส่รถกันทำเฉพาะเนี่ยตรงนี้เนี่ยเฉพาะที่โต๊ะเนี่ยสองชั่วโมงละวุ่นวายนะครับทำมาไม่ถูกต้องโชคดีขนาดไหนแล้วที่ผมมีอะไหล่นะผมไม่มีอะไหล่นี่กลายเป็นว่า ปรับ rebound compression ไม่ได้นะ เด้งได้อย่างเดียว ปรับปลื้มใจไหมล่ะ นะครับ เจอร้านที่เขาทำไม่เป็นนะ เอาโช้คคุณไปฝึกนะครับ เทวาล์วเทสปริงทิ้ง
รับสารภาพแล้วจากนั้นหลังคุยปีมันก็เลยขอยกเลิกการอภัยโทษไว้จะช่วยเราไปปีไม่สามารถช่วยกับใครได้เลยแล้วขนาดเยี่ยวอย่างเรื่องมาทำเพลงโลกโลกใจและคนหลอกเกี่ยวกับไปกับแกทันทีแล้วก็ไปบอกแต่ทีแรกนะว่าไม่ทำแต่พระเอกเรียกภาพอีกคืนแล้วเด็กก็เป็นอะไรของประพันธ์นั่นแหละครับในเมื่อการฝึกของพระเอกที่เรานักโทษที่ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ต้องออกมาเผชิญกับสนามตามที่บัญชีได้วางแผนเอาไว้ซึ่งพวกพวกนี้สามารถแจกจ่ายอาวุธให้กับเหล่านักโทษทุกคนให้ทุกอย่างดูเลวร้ายที่นี้หลังประเทศแบบยกเอายกนั้นถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป
ก็เรียบร้อยนะครับน็อตก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะติดตั้งมาแบบมั่วซั่วนะครับ ผมไม่โอเคเลยนะฮะน็อตมันเล็กนะฮะเกลียวมันละเอียดนะครับทำแบบ ไม่ระวังเกลียวเสียรูเสีย นะครับ ใส่มาก็ไม่ครบเพื่อนๆเลือกนะครับ ร้านดีก็ทำดีนะร้านดีๆก็มีตั้งเยอะนะครับถ้าได้จังหวะร้านไม่ดีที่ใช้ลูกน้องทำด้วยนี่ก็ยิ่งเละไปกันใหญ่พาเพื่อนๆมาฟังเสียงนะครับ จังหวะ rebound compression นะครับของชุด Cartridge Andreani ที่ติดตั้ง ใน BMW F แปด ห้า ศูนย์ GSA นะ นี่คือเสียงน้ำมันที่วิ่งผ่านวาล์วนะครับ ดังชุดชาร์จชุดชาร์จเลยนะครับ ต้องใช้น้ำมันให้ถูกนะครับ ถ้าผิดเบอร์ผิดสเปค แข็งนี่เดี๋ยวจะเซตให้นุ่มอีกสักนิดหนึ่ง ก็จะเหมาะสมกับการขับขี่ ออกทริปก็เพิ่มรอบการปรับ rebound และ compression นะครับ รถก็จะนิ่งขึ้นนุ่มขึ้น ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ